ผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราเอาเรือพลาสติกมาลงเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นหมายประมาณนี้นะครับ เป็นหมายเอ่อ <coughs> อ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ ไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็มีป่าบัวมีอะไร วันนี้ลมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณอ่าสิบสี่นาฬิกานะครับ หรือว่าบ่ายสองโมงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน เราจะรอดไหมนะครับ วันนี้ได้ไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่รอดนะครับ แต่ว่าลมลมมากเลย ไม่รู้ว่าเรือเรามันจะ อยู่คงที่ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าเอ่อ เรือพลาสติกมันเบานะครับ ลมโดนลมนิดหน่อยมันก็ลอยไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ พายขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ เพื่อที่ให้ลมพัดเราลงมาเรื่อยๆ เวลามีไม่เยอะนะครับ บ่ายสอง สามโมงสี่โมงห้าโมงประมาณห้าโมงครึ่งก็ ต้องขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่ามันมืด ก็ก็ไม่อยู่ไม่ไกลบ้านนะครับ ประมาณสิบสามโลนะครับ เดี๋ยวมาลองดู จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปติดตามรับชมกันครับ โอเค เรือพลาสติกมันก็จะยืนยากหน่อยนะครับ พื้นมันนิ่มนะครับผม ยืนลำบากอยู่เหมือนกัน อึ๊บ พายเรือกลับด้าน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห ใสสวยเลยนะครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้ ครีมอยู่ไหนเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวปลดเหยื่อก่อน นี่นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ เก็บเก็บ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ แต้มแรก มาแล้วนะครับปลาช่อน โห วัดคิดว่ามันจะข้ามหญ้ามาไม่ได้นะครับ วัดคันสี่ขีดแปด วัดข้ามกอหญ้ามา กัดไกลมากเลยนะครับ เห็นปลากัดขึ้นกัดลูกปลาอยู่ไกลๆตรงนี้ ลองดูหน่อย ไม่รู้จะตีได้หรือเปล่ามันรกนะครับ เนี่ยตรงนี้เลย ฝั่ง กอหญ้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ข้ามปอหญ้ามา เรียบร้อยนะครับแต้มที่สอง งัดให้รู้จักเลยนะครับ งัดแบบว่าไม่ต้องสู้เลย นี่ครับ เต็มปากเลยนะครับ สุดยอด แต้มที่สองนะครับ ลงไป มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ช่อนธรรมชาตินะครับผม สองตัวแล้ว แต่ถ้าได้กัดก็ไม่ค่อยพลาดนะครับ แทบจะไม่พลาดเลย กัดไม่โดนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ เต็มปาก สุดยอดครับสุดยอดหมายนี้ เมื่อก่อนผมมามาประจำนะครับแต่ว่า มาเดินตกนะครับไม่ได้มาขี่เรือตกแบบนี้ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยอยู่สวยอยู่ เก็บของก่อน เอามาใส่บนเรือดีกว่า เดี๋ยวปลาตกน้ำ งานจะเข้า นี่นะครับแต้มที่สามแล้ว นะครับมาลุ้นกันต่อ สามแต้มแล้ว คันอ่อนๆวัดมันเลยนะครับ ไม้ลกๆคันนิ่มๆ นะครับออกไปตีข้างนอกตรงนู้นกัน ตรงนี้พอละโลกเกิน สามแต้มก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเนินดินนะครับ เนินดินเนินดิน โอ้ไปไม่ได้ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ กระสูบกัดไปตัวเดียวนะครับ หลุดนะครับ เข้ากอบัว ก็ ปลาช่อนได้ไปสามตัวนะครับ สามตัว ตัวสวยๆสองตัว อีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับ ก็เป็นหมายเป็น ป่าบัวเป็นอะไรนะครับ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ก็มา ขี่เรือตกปลาช่อนกระสูบนะครับ แต่กระสูบไม่ได้สักตัวเลยวันนี้ กำลังนั่ง ว่าจะกลับบ้านแล้วเห็นปลากายขึ้นนะครับ ก็เลยนั่งดูปลากายสักหน่อย เผื่อจะมีตัวใหญ่ๆขึ้นให้เห็นนะครับ แต่เท่าที่นั่งดูมีแต่ตัวเล็กนะครับ ก็เลยยังไม่ตี เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลานานาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ